สวัสดีค่ะ ดูครัวแม่เพ็ญสิคะ หลังทำอาหารแล้ว แต่แม่เพ็ญก็ทำเองเก็บเองค่ะ แต่จะให้ดูว่ามีใครเป็นอย่างนี้ หรือทำอย่างนี้กันบ้างไหม ดูแล้วไม่ธรรมดาเลยนะคะ
แกงเสร็จแล้วค่ะ ต้มแซ่บแม่เพ็ญจะไปวัด แล้วก็หุงข้าวเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ระอุต้องรอแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเซ่นที่จะให้น้องจูลี่ ให้พ่อให้แม่ ให้พี่สาวบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ รอข้าวอย่างเดียวค่ะ ว่าข้าวยังไม่เสร็จ มันเพิ่งจะดีดเมื่อกี้เนี้ยค่ะ ก็จะคิดว่าจะมีแค่นี้ แล้วก็เพราะว่าต้มแซ่บแม่เพ็ญจะยกไปทั้งหม้อเลย ก็เลยไม่ได้แบ่งออก ความจริงก็คือตักให้พระก่อน แล้วก็ให้เครื่องเซ่นทีหลัง บรรพบุรุษ คือครอบครัวเราก็ล่วงลับไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แม่เพ็ญก็จะรีบทำธุระเสร็จแล้วก็จะมา มาเก็บสัมภาระไปวัดค่ะ แม่เพ็ญจะให้ดูค่ะ แม่เพ็ญทำแค่นี้เอง ก็จะมีกะเพราไข่ดาว ผัดแตงใส่ไข่ ใส่หมู แล้วก็แกง คือต้มแซ่บ <laughs> สามอย่างเอง ดูสัมภาระสิคะ เลอะหมดเลย <laughs> อันนี้ถ่ายให้ดูค่ะ เพราะว่าแม่ครัว แม่ครัวหัวป่า <laughs> คือ คือทำก็ทำทีละอย่าง พอทำเสร็จแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยยังกับขยะเลย มีใครเป็นอย่างนี้บ้างไหมคะเนี่ย เพราะว่าแม่เพ็ญเก็บด้วยไม่ได้ เพราะว่ามัน เอ่อ คือเวลาต้ม เวลาแกง เวลาผัด แล้วกระทะมันไหม้ มันทำหลายอย่างไม่ ไม่ ไม่ไหวอะค่ะ แม่เพ็ญก็ทำทีละอย่าง ทีนี้แม่เพ็ญก็จะเก็บแล้วค่ะ เก็บเสร็จแล้วก็จะเตรียมตัวยกข้าวยกของ ใส่ตะกร้าขึ้นรถค่ะ สาธุบุญด้วยกันค่ะ ส่วนผลไม้ที่จะไปวัดนั้นยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยค่ะ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นตะกร้าที่แม่เพ็ญเตรียมเอา เอาไปวัด นี่ไข่ดาวค่ะ แม่เพ็ญทอดเอาไว้ ใส่ถุงไปมันจะง่าย พอไปที่นู่นก็ไปใส่ ใส่ชามใส่ถาดสวยๆค่ะ มะนาวเอาไปด้วย เพราะว่าเอาไปใส่ต้มแซ่บค่ะ จะได้เปรี้ยวๆค่ะ